โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมการ MTVPTH นะครับก็วันนี้ผมจะมาสอนแก้เกมเด้งนั่นเองนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้กันเลยนะครับให้คุณผู้ชมนะไปที่ตั้งค่าของโทรศัพท์คุณผู้ชมเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ไปที่การจัดการแอปนะครับกดเข้าไปเลย หลังจากนั้นให้เราไปที่เกมที่มันเด้งนะครับก็ของผมจะ ยกตัวอย่างไปเกม Free Fire นะแต่ว่าผมไม่ได้เด้งนะครับกดเข้าไปเลยนะหลังจากนั้นนะครับกดไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับแล้วคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นคำว่าล้างแคชนะครับกดล้างแคชไปเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับพอเราล้างแคชไปแล้วเนี่ย ตัวข้อมูลในเกมจะไม่หายนะครับมันเป็นการลบไฟล์ขยะเฉยๆนะครับผมก็ โอเคนะครับอาจจะหายบ้างไม่หายบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่าวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ผมใช้นะครับผมก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Close to the sun.